สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้สุดปังปังสุดๆคิวงานของลูกชายแห่งชาติหลังกลับจากทริปไปญี่ปุ่นคิวแน่นทุกวันไม่มีวันว่างเลยล่ะครับแถมมี2งาน2จังหวัดในวันเดียวกันอีกด้วยไปดูให้ชื่นหัวใจกันอีกสักครั้งและเผื่อมีบางท่านลืมกับคิวงานหลังจากกลับจาก Japan Fan Trip น้องไม่รอช้ากลับถึงกรุงเทพก็ลุยงานต่อทันทีวันที่ 21 งานประจำปีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่ 22 ถ่ายรายการไม่หมดหนี้วันที่ 23 มี 2 งานงานแรกงานประจำปีวัดใหม่คลองตันประชาสรรค์อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกาเป็นต้นไปงานที่ 2 งานประจำปีวัดชาวเหนืออำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเวลาขึ้นเวที 22 นาฬิกาเป็นต้นไปวันที่ 24 งานประจำปีวัดพระแท่นดงลังอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเวลาขึ้นเวที 21 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 25 งานทำบุญฉลองอัฐิวัดท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วเวลาขึ้นเวที 20 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 26 ทำธุระส่วนตัววันที่ 27 งานประจำปีวัดเขาตะเคราอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 28 งานกาชาดมหาชัยบริเวณถนนหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 29 ถ่ายรายการไม่หมดหนี้วันที่ 30 งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยณศูนย์ประชุมสิริกิติ์เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปและวันที่ 31 งานประจำปีวัดชมโพธยารามอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีและนี่ก็คือตารางคิวงานหลังกลับจาก Japan Fan Trip ของลูกชายแห่งชาติที่นำมาให้ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องทุกๆท่านได้รับทราบอีกครั้งเตรียมวางแผนไปส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิต และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ